แฟน นี่แกมีแฟนกับเขาเหรอ แล้วเป็นยังไงหล่อไหมรวยไหมหุ่นดีไหมแกเล่าฉันฟังหน่อยสิ
โอ๊ ยใจเย็น
ผม กงยูที่เรานัดกันไว้
กองอยู่
ครับ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยทำไมช้าจังอ่ะ
แหมช้านิดช้าหน่อยเองทำบ่น
รอตั้งนานแล้วเนี่ยรอจะเป็นชั่วโมงแล้ว
อืม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ฝ้ายนะสิกว่าจะออกจากบ้านได้อาบน้ำหนึ่งชั่วโมงแต่งตัวแต่งหน้าอีกหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนชุดเลือกชุดแล้วเลือกชุดอีกกว่าจะออกมา
เวอร์เกินแหมก็เผื่อตัวเองจะพาเขาไปช้อปปิ้งไงก็ต้องแต่งตัวสวยๆสิ
อืมได้อยู่แล้วตัวเองเนี่ยอยากจะช้อปปิ้งอะไรอยากจะซื้ออะไรอยากจะแต่งตัวแบบไหนเครื่องสำอางแบบไหนเนี่ย ป๊อกอะจะซื้อให้ทุกอย่างเลยจ้ะตามใจ
อืม
โอ๊
ทุกอย่าง
ย
น่ารัก
เลิกสวีทกันสักแป๊บได้ไหมกลัวเขาไม่รู้หรอว่าเป็นแฟนกัน อย่างน้อยก็เห็นใจฉันบ้างสงสารคนโสดบ้างฉันอิจฉา
นี่แกจะอิจฉาทำไมอ่ะแกก็หาแฟนสักทีสิ
อืมนั่นน่ะสิทำไมแกไม่หาแฟนสักคนล่ะเอาที่มันรวยๆหล่อๆแล้วก็เลี้ยงดูแกได้เนี่ยแกจะได้สบายไง
โอ้ยทำเหมือนกับหาง่ายอ่ะไม่ใช่เสื้อผ้านะแฟนอ่ะที่จะแบบฉันอยากได้ตัวนี้ก็ไปจิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ยถ้าหาได้ขนาดนั้นอ่ะฉันหาไปนานแล้วโอ้ยเลิกพูดเถอะหงุดหงิดไปกินอะไรกันดีกว่า
อืมไปกินอะไรกันดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่มันหรูๆแต่จริงๆอ่ะแล้วแต่ตัวเองดีกว่าติงอยากกินอะไรติง
อืม
โอ๊
บอกมาเลย
ยไปกันเถอะ
อ่ะไปไปไป
ลำไย อ่ะ
จะกินลำไย
สวีทกันอยู่ได้
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไประยองกันดีกว่านะ
จะไปได้ยังไป
อ่ะไป
ทำอะไรอยู่หรอ คิดถึงตัวเองเหมือนกันนะ อยากเจอใจจะขาดแล้ว เขินนะเนี่ย
นี่แก เป็นอะไรของแกนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คุยกับใครอยู่เหรอ
อะไร ก็ฉันคุยกับแฟนฉันนะสิ
ฮะแฟนนี่แกมีแฟนกับเขาเหรอแล้วเป็นยังไงหล่อไหมรวยไหมหุ่นดีไหมแกเล่าฉันฟังหน่อยสิ
โอ๊ ยใจเย็นทีละคำถามนี่แกจะตื่นเต้นอะไรเนี่ยแฟนฉันนะไม่ใช่แฟนแกซะหน่อย
ฉันก็ตื่นเต้นนะสิเพราะว่าเพื่อนฉันจะมีแฟนทั้งทีฉันก็ต้องอยากรู้สิว่าโปรไฟล์เป็นยังไงบ้างอะไหนเล่ามาสิ
คือฉันเจอเขาแค่สองอาทิตย์เองคือเขาชื่อกงยูอ่ะคือเป็นคนเกาหลีอ่ะแกหล่อบ้านรวยโปรไฟล์ดีแถม หล่อมากเหมือนโอปป้าเลยหุ่นนี่แบบอื้อหือคือดีมากแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะรักฉันมากเขาชอบฉันมากเลยเป็นห่วงฉันเราคุยกันทุกวันเลยนะแกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขากำลังจะมาหาฉันเดือนหน้าแล้วก็ถ้าทุกอย่างลงตัวเขาก็จะพาฉันเนี่ยไปอยู่เกาหลีกับเขา
จริงเหรอแก มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ อืม
แล้วแกพูดภาษาเกาหลีเป็นปะ
อืม
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เขาพูดไทยได้จ้าคือเขาบอกว่าเขาอะเรียนไทยมานิดหน่อยแต่ว่า
อ๋อ
เขาพูดไทยเก่งมากนะ อีกอย่างหนึ่งเราคุยกันแบบคลิกมาก
อืมก็ดีอะนะฉันก็ยินดีด้วยว่าแต่แกไปเจอเขาที่ไหนเหรอ
ๆแอปหาคู่อะ
ฮะแอปหาคู่
อืม
แล้วนี่แกไปไว้ใจเขาได้ยังไงหน้าตาก็ไม่เคยเจอกันตัวจริงเนี่ยมันอาจจะเอารูปใครต่อใครมาหลอกแกก็ได้แกเชื่อใจเขาได้ยังไง
นี่นี่แกเป็นอะไรเนี่ยอิจฉาฉันเหรอขนาดเนี้ยโอ๊ยฉันนานๆฉันจะมีแฟนสักทีนี่แกพูดขนาดนี้แสดงว่าอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ
ฉันจะไปอิจฉาแกทำไมฉันเองก็มีแฟนที่ฉันพูดก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงแกกลัวว่าแกจะโดนหลอกไง
โอ๊ยไม่หรอก แล้วเขาเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมาหาฉันแล้วก็เราอาจจะได้เจอกันด้วย เขาถามมาอีกแล้ว คิดถึงมากๆเลย อยากเจอแล้ว
ฮะ อะไรนะ ตั้งสองหมื่น นี่ฉันถามแกจริงๆเหอะทำไมช่วงนี้แกร้อนเงินบ่อยจังเอาเงินไปทำอะไร
อืมก็อย่างที่บอกอ่ะฉันต้องโอนเงินไปช่วยที่บ้านพอดีว่าตอนเนี้ยที่บ้านฉันอ่ะฝนตกหนักมากเลยแล้วก็กรีดยางไม่ได้เลยฉันก็เลยจะต้องแบบโอนเงินไปให้ที่บ้านก่อนอ่ะแก
หรอ อืมถ้าแกเดือดร้อนขนาดนั้นอ่ะฉันก็ให้แกยืมได้แต่ว่าแกต้องคืนฉันนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยนะแกเดือนหน้าแฟนฉันกลับมาจากเกาหลีเดี๋ยวฉันจะเอาเงินที่แฟนคืนให้เพราะว่าเขารวยมากเลยแกแกไม่ต้องห่วงนะฉันให้ดอกเบี้ยแกด้วยเลยก็ได้ นะ
อืมอืม แกเป็นเพื่อนฉันนี่ยังไงก็ต้องให้ยืมอยู่แล้วแหละ
น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวฉันโอนให้นะ
ได้ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
แกน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันต้องโอนให้ที่บ้านเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะ
โอ้ยอะไรของมันเนี่ย
เป็นอะไรอะเตงทำให้ดูหงุดหงิดแต่เช้าเลย
ก็แป๊กนะสิมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ฝ้ายโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคิดมากนะ
จะไม่ให้คิดมากได้ยังไงล่ะพี่ก็ช่วงนี้นะมันเดือดร้อนเมื่อหลายวันที่แล้วนะมันก็เพิ่งจะยืมเงินฝ้ายไปแล้วบอกว่าพอแฟนมันกลับมามันจะโอนเงินคืนให้แล้วนี่มันก็ครบกำหนดแล้วแต่โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบ และที่แปลกไปกว่านั้นนะนี่รู้หรือเปล่าว่ามันมีแฟนเป็นชาวต่างชาติอะไรรู้ไหมเจอกันในแอปหาคู่ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลยแล้วมันก็มาบอกว่าเขารักมันอย่างงู้นรักมันอย่างนี้ไม่ให้ไฟเป็นห่วงมันได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ เต็งบอกว่าตอนเนี้ย แป๊กมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ และช่วงหลังมาเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องเงินเดือดร้อนเรื่องเงิน มันคุ้นๆนะเนี่ย
คุณยังไงอะ
ก็ตอนเนี้ยมันมีพวกแก๊งต้มตุ๋นชาวต่างชาติเนี่ยมาหลอกสาวไทยอะดิช่วงนี้ออกข่าวบ่อยดังมากเลยนะ สาวไทยอ่ะก็ตกเป็นเหยื่อเยอะแยะเลยมันใช้วิธีการก็คือ มาจีบสาวไทยมาหลอกลวงเพื่อให้สาวไทยเนี่ยโอนเงินไปให้ หรือไม่ก็หลอกให้เนี่ยถ่ายคลิปที่เป็นคลิปโป๊อนาจารของสาวไทยอะไปแล้วก็กลับมาแบล็กเมย์ที่หลัง
โอ้ยอย่างนั้นยิ่งน่าเป็นห่วงแป๊กใหญ่เลยอะพี่ไฟว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปเตือนแป๊กกันนะ
จ้ะ
ว่าแต่ข่าวที่พวกแกบอกมันจริงเหรอแต่ทำไมมันเหมือนเรื่องราวของฉันเลยอะแต่
โอ๊ยจะแตกอะไรล่ะเรื่องมันเหมือนกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่เลยแหละแกโดนพวกต่างชาติเนี่ยมันต้มตุ๋นหลอกลวงเอาแล้ว
มันก็ อาจจะใช่อ่ะแก
ไม่อาจอะใช่เลยแหละ
เออนี่อย่าบอกนะว่าที่แกยืมเงินฉันไปอ่ะเพราะว่าแกเอาไปให้พวกมันอ่ะ
อืม
โอ้
นั่นไง
ยนี่ฉันไม่รู้จะหาคำไหนมาด่าแกที
อืม
โอ๊ยนี่ แก โอ๊ยแต่ก็ช่างมันเถอะนี่เมื่อเสียเงินแล้วก็ช่างมันแล้วต่อไปนี้
โอ๊ ย
แกเลิกยุ่งกับมันแล้วก็เลิกคุยกับมันได้แล้วนะ
เลิกบ่นเลิกด่าสักทีเถอะคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสียแค่เงินไงแกเข้าใจปะ
ฮะ
ฮะ
อย่าบอกนะว่าแก เสียตัวให้มันแล้วนี่แกบอกว่าแกไม่เคยเจอไง
จะบ้า เหรอจะเสียตัวได้ยังไงฉันยังไม่เคยเจอเลยแต่คือตอนเนี้ยที่ฉันเครียดหนักกว่านี้ก็คือมันยิ่งกว่าเสียตัวอีกอ่ะ
แล้วอะไรแล้วก็พูดมาสิ
หรือว่า แกส่งคลิปที่ ที่มีแกอยู่ในคลิปแบบนั้นเนี่ยนะ
ใช
โอ้ย
ก็มันแบบให้ฉันส่งคลิปช่วยตัวเองไปอ่ะแล้วฉันก็เห็นว่าคนเป็นแฟนกันการส่งอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วเขาก็บอกว่ารักฉันมากแล้วเราก็ศึกษาดูใจกันพอสมควรแล้วอ่ะแล้วพอฉันส่งไปให้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมันก็เอาคลิปมาขู่ให้ฉันโอนเงินไปให้ไม่งั้นมันจะเอาคลิปไปลงโซเชียลประจานแล้วก็เผยแพร่ฉันกลัวแล้วก็ฉันก็อายคนมากเลยอ่ะถ้าสมมุติคลิปฉันเนี่ยไปโผล่ตามโซเชียลอ่ะฉันก็เลยแบบ ต้องโอนเงินไปให้มันแล้วแต่แกพอฉันโอนเงินไปฉันก็คิดว่ามันจะลบนะแต่มันก็เอาคลิปเนี้ยมาขู่ฉันอีกเรื่อยๆจนฉันต้องโอนเงินไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้คือฉันแบบไม่มีเงินจะให้มันแล้วอ่ะ
โอ๊ ยเพื่อนฉันทำไมมันโง่ขนาดนี้วะเนี่ยแล้วจะทำไงกันต่อไปล่ะเนี่ย
ใจเย็นคุณใจเย็น เอางี้นะ ฉันว่านะ เราอะ ต้องหลอกให้มันมาหา แล้วก็จับมันส่งตำรวจ
แล้วจะเราจะทำยังไงกันเดี๋ยวคือฉันอยากลบคลิปมากเลยอ่ะอยากให้มันลบคลิปแต่คือเข้าใจไหมไม่อยากเสียเงินให้มันแล้วอ่ะไม่งั้นมันก็เอาคลิปมาขู่ฉันแบบนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ
เอาอย่างนี้สิ แกก็นัดเจอมัน บอกมันว่าจะให้เงินมันเป็นเงินสด นัดเจอกันและเดี๋ยวเราเนี่ย หลอกตลบหลังมันแล้วก็จับมัน
เออนัดเลยเนี่ยนัดสิอีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน
โอ๊ย
โอ้ยอีโง่เอ้ย
โอ๊ยเลิกด่าสักทีเหอะฉันรู้แล้ว นี่มันเวรกรรมอะไรของคนสวยๆอย่างฉันเนี่ยต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบเนี้ย
ก็คนโลภมากไงอยากจะได้เงินคนรวยๆ
มันบอกว่ามันรักฉันมันจะดูแลฉันอย่างดีอ่ะ ฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็เพราะแกนั่นแหละกดดันให้ฉันมีแฟนอ่ะเห็นไหมล่ะ
อืม
อืม
แต่ฉันก็ไม่คิดว่าแกจะโง่ขนาดนี้นัดยังนัดยัง
นัดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะเนี่ย
อันยองอาเชโย
ฮะ นี่เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักดีเลยครับ ผม กงยูที่เรานัดกันไว้
กงยู
ครับ
นี่กงยูเหรอ หล่อ รวย โปรไฟล์ดีหุ่นดีมีซิกแพค กงยู ร้อนเตี้ยอ้วนขนาดนี้นี่มันหลอกลวงกันชัดๆนี่แกเอาโปรไฟล์มาหลอกฉันเหรอนี่ฉันต้องมาเสียเวลาเสียทั้งเงินให้กับกงยู สภาพแบบนี้กงหมาชัดๆเลย
คุณ ไม่มีใครหรอกนะครับที่จะเอารูปโปรไฟล์ตัวจริงอะ ไปเล่นในแอปหาคู่เขาก็ใช้รูปปลอมกันหมด มีแต่คนโง่ๆแหละครับ ที่เขาเชื่อ
แกนี่มันโคตรเลวเลยลบคลิปฉันเดี๋ยวนี้เลย
อย่าพูดมากดีกว่า เอาเงินมาแลกคลิปอย่างที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า
ฉันให้เงินแกไปหลายรอบมากแล้วแต่แกก็ไม่เคยลบคลิปสักทีนึงแกลบคลิปเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นแกก็ไม่มีวันที่จะได้เงินฉันอีกต่อไป
ถ้าผมไม่เห็นเงินผมก็ไม่ลบหรอกครับ
ถ้าแกไม่ลบอย่าหวังว่าแกจะได้เงินฉันแม้แต่บาทเดียว
ถ้าผมไม่เห็นเงิน คลิปนี้มันก็ยังจะอยู่ครับ
อันนี้ แกลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ลบเอาเงินมา
เร็วสภาพแบบนี้นะ
ไอ้ ออกไปเลย
อีแล้วไปเดี๋ยวนี้
ไอ้
โอ๊ยโอ๊ยเอาคลิปมาเดี๋ยวนี้
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เว้ย
ช่วยด้วย
ไหนคนไหนคนนี้เหรอ
เนี่ยมันมีแต่ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยอยู่เฉยด้วย ทำอะไรกงยูอะครับนี่กงยูไม่รู้เรื่องเลยนะครับคุณถูกจับแล้วข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋นไม่ต้องมาโกงยูแล้วไปตรงขังเลยเว้ยไป
โอ๊ย
เออ
โอ๊ยเลิกเป็นกองยงกองยูได้แล้วสภาพแบบนี้มันกองหมาชัดๆอีแล้ว
แกเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรแกขอบคุณมากนะ ถ้าฉันรู้ว่าฉันต้องมาแบบคุยกับคนสภาพแบบนี้ฉันจะไม่เสียดายทั้งเวลาก็เสียเวลาทั้งเงินน่ะโคตรเสียดายเลยอ่ะ
เออช่างมันเถอะเรื่องมันแล้วไปแล้วตำรวจจับมันไปแล้วจะได้จบสักที นี่แล้วต่อไปเนี้ยแกก็จำไว้นะภัยออนไลน์อ่ะมันอันตรายอย่าเชื่อคนง่ายเลิกอยากได้อยากมีแล้วก็อยากเป็นเหมือนคนอื่นจนเกินตัวสักที รู้ไหม
โอ้ยฉันเข็ดแล้วล่ะแก ต่อไปนะฉันขออยู่สวยๆสดๆแบบนี้ต่อไปแล้วกันโอ้ยเข็ดอีกนานเลยอ่ะ
อืมดีแล้วแหละให้เป็นบทเรียนนะ
ขอบใจมากนะ ไปกันเถอะ อืมเจ็บเลยอ่ะ